สวัสดีครับ ผมจะสาธิตการเรียนออนไลน์นะครับ ผ่านช่องทาง Google Classroom และ Google Meet นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องติดตั้งทั้งสองแอปพลิเคชันนี้นะครับ ลงในโทรศัพท์ของเราซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Classroom นะครับ แล้วใส่อีเมลของเราให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้หน้าจอดังต่อไปนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกเครื่องหมายบวกตรงสีฟ้าข้างล่างนะครับ สร้างหรือเข้าร่วมชั้นเรียนแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ แล้วก็เราจะได้รับรหัสจากที่ปรึกษานะครับ ก็ใส่ลงมาในช่องนี้เลยครับ เสร็จแล้วกดเข้าร่วมครับ เราก็จะได้ห้องเรียนของเรามาหนึ่งห้องนะครับ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นห้องรวมนะครับ เราจะต้องไปสร้างอีกห้องนึงนะครับ เป็นห้องของสาขาของเรานะครับ กดเครื่องหมายบวกข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เสร็จปุ๊บเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ แล้วก็กรอกรหัสเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าร่วมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องของสาขาของเรานะครับ โดยที่เราจะได้รับรหัสจากที่ปรึกษานะครับ นี่เราก็จะได้ครบทั้งสองห้องแล้วนะครับ จากนั้นนะครับจะสาธิตวิธีการเข้าเรียนตามตารางเรียนนะครับ เมื่อถึงตารางเรียนปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้าไปตามห้องเรียนเรานะครับ แล้วกดลิงก์สีฟ้าครับ แล้วก็เลือก Google Meet ครับผม เลือก Google Meet เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็เลือกอีเมลของเรานะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมห้องเรียนได้เลยนะครับ โดยที่อาจารย์ที่อยู่ในห้องก็จะกดอนุญาตให้เราเข้าห้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเข้าเรียนร่วมกับเพื่อนๆได้เลยครับ